ค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำเบอร์เกอร์ชีสไข่นะคะ on top ด้วยอะโวคาโดนะคะ ใครที่เป็นสายรักสุขภาพนะคะ จะต้องดูเลยนะคะ เพราะว่าทำไม่ยากเลยนะคะ อย่างแรกก็คือเอาอะโวคาโดที่แบบสุกพอดีนะคะ ก็จะแบบมาหั่นฝานๆนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็นำขนมปังธัญพืชนะคะ เนี่ยมาจีจีจีกับกระทะนิดนึงนะให้พอสุกหรือพอไหม้ไม่แน่ใจ <laughs> แต่เออมันก็สีแบบสวยกลิ่นมันก็หอมนะคะ ดูดิสายรักสุขภาพนี่คือต้องดูเลยนะคะ ไม่ยากเลยจริงๆ เสร็จแล้วก็ไข่หนึ่งฟองนะคะเหยาะเพิ่มรสชาตินิดเดียวนิดเดียวพอนะคะ โซเดียมน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะ รักสุขภาพจริงๆ กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่สีสวย <laughs> สีได้ใจเลยนะคะ นี่โรย on top ด้วยชีสค่ะแล้วก็ไข่ดูสิทุกคน นี่นะคะค่อยๆวางไปนะคะ เดี๋ยวชีสเขาก็ละลายไปขนมปังเองนะคะ แล้วก็ใส่อะโวคาโดไปค่ะทุกคนน่ากินอ่ะสีมันก็ดูดีดูสวย นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมันมีรสชาตินะคะ on top มายองเนสนิดนึงค่ะ แล้วก็โอเคทำไงโปะค่ะ เสร็จแล้วหั่นค่ะหั่น หั่นค่ะหั่นเอาค่อยๆค่อยๆอืมมันไม่ค่อยให้เราค่ะเอ้ยจับค่อยๆอืมดูสิน่ากินชีสมันก็เยิ้มๆนิดนึงนะคะ ทุกคนไปลองทำกันนะ กินกับน้ำปั่นอะโวคาโดสุขภาพดี